แต่เราก็หากันจนเจอ มันนานแค่ไหนที่คอยเธอมา รู้สึก ไหม ว่าชีวิตคุ้มค่า เมื่อมีใครสักคนข้างกายเกิดมาเพื่อหาใคร คนหนึ่ง เป็นคนที่ฟ้าสร้างมาตรงใจ เราต่างรู้โลกมันแสนกว้างใหญ่ แต่มันคงไม่ยากเกินไป ที่ฉันจะพบ เธอ
ฟินมากเลย
ร้องเก่งมาก ร้องเก่งมากค่ะ
ร้องเก่งมากค่ะ นี่นี่ก็ชมกันไปชมกันมา
ร้องเก่งมากค่ะ
ดีใจมากเลยได้เอา moment นี้กลับมา
ทีนี้ฉันขอเล่าก่อนเมื่อกี้เขาร้องลายประสานทั้งหมดนะคะ ไม่ได้ร้องลายเมโลดี้นะ
ไม่กล้ามองหน้าครูกบเพราะว่าเดี๋ยวพอมองปากแล้วโฟกัสเพี้ยนเดี๋ยวโน้ตเพี้ยนก็เลยขออนุญาตมองตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ร้องตาม ดีค่ะเจ๋งค่ะ
กบเคยสอนเพลงนี้ตอนเจ๊แหม่มไปเรียนร้องเพลงกับกบเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้ว
เหมือนตอนเพลงออก
ตอนเพลงออกพอดีบอกว่ากบอยากร้องเพลงนี้แต่ร้องเป็นพี่กบ ก็เลยจำอยู่ในหัวว่าลายประสานต้องร้องแบบนี้
<laughs> ปรบมือให้
ไม่เพี้ยนใช่ไหม
ไม่เพี้ยนคือจำได้แม่นดีมากค่ะเขาตั้ง
อืม
หลายครั้งที่แบบกบไปร้องอ่ะเขาก็จะไม่ยอมร้องประสาน
<laughs> เพราะว่าถ้าไม่ได้ซ้อมไม่ได้ฝึกมันจะร้องไม่ได้มันจะยากมาก
ไม่ได้ฟังมาเออ อืม
อะไรอย่างเงี้ยเราไปฟังคลิปของพี่กบอ้าวพี่กบไม่ได้ร้องแบบแบบที่เราร้องเขาอาจจะมีเทคนิคนักนักนักร้องเขาจะมีการเขาเรียกอะไรคู่โน้ตคู่อะไรอย่างงี้ป่ะ
เขา อันนี้อาจจะไปเปลี่ยนของเขา เพราะเขาอะต้นฉบับไง
ฉันเลย
พี่กบชายเขาต้นฉบับลายประสานก็จริงๆมันก็ไม่เชิงประสานค่ะเป็นเป็น counter melody
อืม
คือไม่ได้ประสานคู่สี่คู่ห้าตลอดเวลามันจะแยกกันต่างคนเหมือนต่างคนต่างเด่น
อ่า
เพียงแต่ว่าลายเมโลดี้หลักมันชัดกว่าอะไรอย่างเงี้ยอ้าว
อืม วันนี้ที่มาคุยกันก็เพราะว่าเราอ่ะเกิดไอเดียด้วยกันว่าเราอยากให้คนมีความสุขกับการฟังเพลงที่เราเคยชอบกันมาในทุกยุค
ใช่ ใช่ใช่แล้วก็ ทุกครั้งที่นึกถึงก็เหมือนได้สำหรับผมได้ฝึกสมองเพราะผมเป็นคนไม่ค่อยชอบนึกถึงความหลัง
อ๋อจริงเหรอ
ไม่ชอบนึกถึงอดีตแต่ว่าพอเป็นเพลงอ่ะ
อ๋อ
มันจะมี moment ดีๆถ้าส่วนใหญ่สำหรับกบก็เลยรู้สึกว่าแล้วเราคุยกันมันสนุกเนอะเราพูดถึงเพลงอ่ะใช่ไหมพี่เราก็เออเราอยากแบ่งแบ่งเนอะว่าเราคุยแล้วมันขำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คือแบบ ก็เลยเป็นที่มาของ We Sing Your Song ก็คือว่า เราอ่ะ
We sing your song again.
เออ We Sing Your Song
We
Sing
your song.
Song นี่ แชร์ไอเดียกันได้ สมมติเรามีเพลงที่เรารักเราชอบ
ค่ะ
แต่บางทีเราอาจจะลืมฟังไปแล้ว คือเพลงนั้นมันอยู่ในในสมองเราแหละ
อ่า
แต่เราลืมฟังเราไม่ได้หยิบมันมาฟัง
อ่า อ่า
แต่การที่เรามาทำคอนเทนต์วันนี้เราอยากให้ทุกคนหยิบเอาของดีๆ อันมีค่าของคนที่เขาสร้างเพลงเพราะๆให้กับเราเนี่ยได้มาฟังกันในแบบที่เราร้องกันง่าย ๆ แบบเนี้ย
อ่าแบบว่าเราก็นึกถึงแล้วเราก็ happy แล้วเราก็พูดถึงเออเราเจออะไรบ้างนะตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เนาะ <laughs> อ่ะจากคนไม่เคยนึกถึงอดีตคราวนี้แหละอดีตจะโดนขูดมาหมดแล้วจ้ะ
เอ อ มันจะด้วยวัยเรามันจำเป็นนะคะพี่น้อง
ใช่ไหม
คือแบบว่าเป็นการเรียก memory สมัยก่อนค่ะ ซึ่งดีกับการฝึกสมองอีกแบบหนึ่ง
อืม เลิศเพราะฉะนั้น <laughs> ดูกันไปเรื่อยๆนะ อันนี้เป็น inter เอ่อเขาเรียก introduction
Introduction
introduction จะได้รู้ว่าเราทำอะไรกัน
Introduction of We Sing Your Song.
เย้